สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ อยู่ใน Loomian Legacy อีกเช่นเคย แล้วก็นะ Loomian มีอัปเดตใหม่ Sweet Heat นั่นเองเป็นอีเวนต์จากปีที่แล้วที่กลับมานะครับทุกคน แล้วก็นี่คือตัว map ของ Sweet Heat ตรงนี้ก็จะ แล้วก็จะมี saddle ใหม่หนึ่งอันคือ saddle โมโชแล้วก็ saddle ที่ return คือฮอกานอ saddle โมโชคืออันใหม่นะครับทุกคน แล้วก็ตรง นั้นก็ไม่ค่อย มันก็เหมือนปีที่แล้วอ่ะ ก็ให้เล่นมินิเกมอะไรอย่างนี้ไป นะ แล้วก็ผม ก็เนี่ยมีได้ไปล่าไนโรแมนมาแล้ว สี่ตัว ก็หนึ่งในเอสองในสี่สองในสี่ก็ได้ตัวที่ personality ดี แล้วก็มีคนล่าเต็มเลยคนเอก แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เอาไนโรแมนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมา ล่าแกมมาไนโรแมนที่หลัง แต่ไม่ใช่วันนี้ยังไม่ใช่วันนี้ผมยังไม่ว่าง เดี๋ยวผมต้องรอไอ้ทำ ไม่ใช่ mastery สิผมต้อง เก็บเค้กให้ได้เยอะๆก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยมาทำนะ แล้วก็เดี๋ยวล่าในเนี่ยในภูมิหญ้าเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยทำ นะ เดี๋ยวค่อยทำในคลิปอื่น แล้วก็ ผมก็จะทำอาจจะ ไม่รู้ที่อาจจะทำทัวร์นาเมนต์ PVP อะไรอย่างนั้นนะแต่ของรางวัลก็ไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นหรอกนะ เพราะว่าผมไม่มี Robux <laughs> ก็นี่ที่หนึ่งก็จะได้แถวนี้ไปที่สองได้นี่ที่สามได้สองตัวนี้ ก็ ปีแค่ได้แค่นี้ให้ได้แค่นี้ผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็ หวังว่า จะไม่หวังว่าจะแบบ มีคนเข้านะ แบบอย่างน้อยสักสองสามคนนะยังดี มันดีกว่ามีแค่คนเดียว ไม่เอาเลยคนเดียวไม่เอา แล้วก็ ผมจะขอบคุณแฟนคนที่ วาด fan art มานะครับ ส่งมาใน Discord ซึ่ง ผมว่าไอ้รู้อ่านออกในไหมนะไอ้อ่านถูกไหมนะครับ ว่า ชื่อเขาเนี่ย มันเขียนว่าเขากะ ผมจะทิ้งลิงก์ทวิตเตอร์กับ TikTok ของเขา ไว้ให้ใน description นะครับทุกคน แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย